Hi everybody. It's Friday, we're in Buriram and it's going to be the last race weekend of Thailand Super Series 2023. And we had a great year, right? I mean, we started in Buriram, then we did Bangsaen, then we went to Sepang, we did Singapore, and now we're back in Buriram for the final races. For B-Quik Racing, it's going to be a big weekend. The team championship we have already, the drivers' championship, we have a four-way fight between all three B-Quik cars and between Toyota. So it's going to be a great weekend of racing, going to be very exciting. GT4 we're racing also, of course, also for the championship, so it's all there, all happening. If you see this and you have the chance to come to Buriram, you should come. This is going to be a great racing weekend. If you cannot make it this year, next year you should really try and come see Thailand Super Series. I mean, it's the best racing series in Southeast Asia. Yeah, that's about it. So watch the races on live stream or on TV or whatever, how you can do it, or you come to Buriram. If not, I wish you a Merry Christmas, a very Happy New Year, and I hope to see you on track next year in Bangsaen or Buriram. Thank you, guys.
Yeah, well, Merry Christmas and a Happy New Year to everyone. Thank you.
And also from my side, Merry Christmas and a Happy New Year.
ปีใหม่นะครับผมขออวยพรให้แฟนๆนะครับ TSS นะครับผมสุขภาพแข็งแรงแข็งเชี่ย <laughs> ก็สำหรับปีใหม่นี้นะครับผมขออวยพรนะครับให้กับแฟนๆ TSS นะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงและมีความสุขมากๆในปีใหม่นี้นะครับผม
ปีใหม่นี้โอ้โหมาค่อนข้างแป๊บเดียวนะเร็วมากนะครับ ก็อยาก อวยพรนะครับ ให้แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพนะครับ แข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบรถนะครับ ก็รายการ TSS ก็ยังอยู่ยาวนะครับ มีรถแข่งที่แจ๋วๆเยอะมากนะครับ ก็มาเชียร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเชียร์พวกเรา Gazoo Racing Team Thailand ครับ
ก็ขออวยพรให้แฟนๆทุกๆคนเลยนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนาทุกประการและที่สำคัญก็คือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีนะครับ แล้วก็ในปี 2567 ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน แล้วก็รวมทั้งกีฬาแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตในเมืองไทยด้วยครับ
Merry Christmas and wish everyone Happy New Year. Thank you.
ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยกันนะครับ
ปี 2024 นะครับก็อยากจะอวยพรนะครับ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลโลกและในประเทศไทยที่ทุกคนเคารพนับถือนะครับ ขอให้ดลบันดาลให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ ในหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอันนี้สำคัญนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนเลยนะครับ
ก็ Happy New Year แล้วกันครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้ปี 2024 ของทุกคนเป็นปีที่ดีที่สุดนะครับเฮงๆรวยๆทุกคนครับ
ในนามผมหมัด ECU นะครับขออวยพรให้ทีมงาน TSS หรือรายการ TSS ครับมีความสุขความเจริญหรือว่าอะไรทั้งสิ้นครับสิ่งดีๆเข้ามาต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยครับ
ยังไงฝากติดตามตุ๋มติ๋มด้วย แล้วก็รายการ Thailand Super Series ในปีหน้าด้วยว่าจะมีอะไรมันแล้วโหดมากกว่านี้ ส่วนตุ๋มติ๋มนั้นจากขับหน้าย้ายไปปิกอัพแน่นอน แล้วเจอกัน ขอบคุณครับ
อวยพรปีใหม่กับทุกคนด้วยนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ครับ
ก็ขอให้ปีหน้าที่จะถึงนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยครับ
ครับผมก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ ก็ผมนะฮะตัวแทนจากทีมMK Sport เม้งกันยางชลบุรีอุดอ่องระยองนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ชมรายการ TSS นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะแล้วก็ขอคุณพระศรีพระรัตนตรัยนะครับ ช่วยคุ้มครองทุกคนนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนครับขอบคุณครับ
ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปครับ ปีหน้าผมเอาจริงแน่นอนครับ ปีนี้ขอลองก่อนครับ ขอบคุณครับ
ครับก็สำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ อะไรไม่ดีขอให้ไปเริ่มต้นใหม่ ปีหน้าครับฝากเหลืองสะอื้นนะครับเพิ่งหัดปีแรกปีหน้าต้องดีกว่านี้แน่นอน